สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมจะเจอกับจารกู้อีกคือเก่าพี่น้อง วันนี้สิพามาเบิง บักลิ้นฟ้าพี่น้อง ลิ้นฟ้าต่อยไว้มื้อเช้านี่ครับ อันนี้ก็ ตากแดดไว้เด้อพี่น้อง ตากแดดไว้ให้มัน นี่มันสินิ่มๆสิให้มันสลดสลดจักหน่อย เวลาเราไปดอง มันจังสิ ดูดน้ำดองเฮา มันจังสิเฮ็ดให้รสชาติดีเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ หลายหน่วยอยู่พี่น้อง10กว่าหน่วย นี่ครับต้นมัน สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมจะเจอกับจารกู้อีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็ มีเรื่องเล่าวดีๆมานำเสนอครับ เป็นเรื่องเล่าการถนอมอาหารพี่น้อง ในคลิปนี้สิเป็นเรื่องเล่าของ บักลิ้นฟ้าพี่น้อง เนื่องจากว่า อยู่บ้านนี่ปลูกไว้2ต้นพี่น้อง มากะ ดกอยู่ครับ นี่ก็ได้มา10กว่าหน่วยพี่น้องกินบ่ทันครับ กินบ่ทันก็เลย สิมาดองพี่น้อง ก็เลยถือโอกาสนี้มาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งนำครับ ว่าขั้นตอนและวิธีการ มันเฮ็ดจั่งใดเนาะครับ ขั้นตอนแรกอะหลังจากเก็บบักลิ้นฟ้ามาเด้อพี่น้อง อันนี้ผมก็สิเอาไปตากแดดนะครับ ไปตากแดดต้อยมื้อเช้านี่ครับตอนนี้ก็บ่ายแล้ว นะครับ หลังจากที่เราตากแดดมันก็สิสลดลงสิครับ คือยังผักที่เราสิไป เฮ็ดส้มผักนี่แหละพี่น้อง ไปตากแดดก่อน ให้มันสลดลงให้มันเหี่ยวลงจักหน่อยนะครับเพื่อเวลาที่เรา เอามาแช่น้ำดองของเราเนี่ย มันจะได้ดูดซึมน้ำดองเข้าไปนะครับ มันจะได้มีความกลมกล่อมนะครับเนาะ ถ้าเราบ่ตากแดดหมากมันสดๆมันยังมี น้ำนะครับ น้ำในตัวของมันนี่หลายมันก็สิดูดเข้าไปได้หน่อยนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ใส่หลักการเดียวกันครับ เฮ็ดส้มผักพี่น้อง หลังจากตากแดดแล้วเขาก็ล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็มาหั่นเป็นท่อนเป็นท่อนนะครับ แล้วก็เอาไปแช่น้ำเกลือนะครับ แช่น้ำเกลือไว้ หลังจากนั้น เขาก็จะเฮ็ดน้ำดองกันพี่น้อง แต่ตอนนี้เขามาทำการหั่นกันก่อนพี่น้องเพื่อไว้เสียเวลา ไปลุยกันเลยครับผมครับวันนี้ก็ มาหั่นกันเลยพี่น้อง นะครับเลือกเอา หน่วยค่อนข้างอ่อนจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ หั่นก็ ตัดส่วนที่แข็งออกครับ ตัดส่วนที่แข็งออกที่เขาบ่เอานะครับเนาะ แล้วก็หั่นความหนาประมาณจาก3 มิลนะครับ กาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ได้แก่เฮาก็บ่เอาครับ หั่นไปเรื่อยๆพี่น้อง ก็สิได้จังซี่ หั่นไปเรื่อยๆจนกว่า มันหมดเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวยังมาเบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม ครับพี่น้อง หลังจากที่เฮาหั่น เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะเฮาก็เติมน้ำลงไปครับพี่น้อง เติมน้ำลงไปพอประมาณนะครับเนาะ พอมันท่วม ปริมาณที่มันหลายก็ใส่เกลือลงไป ช้อนหนึ่งครับ1ช้อนโต๊ะ เข้าไปคลุกเคล้าไว้ ให้มันดูดความเค็มเข้าไปจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ใส่บักลิ้นฟ้าทั้งหมดนี่10หน่วยพี่น้อง แต่ว่ามันหน่วยบ่ใหญ่นะครับเนาะ แล้วก็ หน่วยอ่อนๆพอดีพี่น้อง หลังจากที่เราแช่ไว้ไปสักพักหนึ่ง น้ำเขียว มันสิออกจากบักลิ้นฟ้าเด้อพี่น้องน้ำมันสิเริ่มเป็นสีเขียว แล้วก็ แช่ไว้ประมาณจะครึ่งชั่วโมงเนาะพี่น้องเพื่อให้มันลดความขม หลังจากนี้เรากลับไปเฮ็ด น้ำดองกันเนาะพี่น้องเนาะไปลุยกันเลยครับ ครับผมมาถึงขั้นตอนการ เฮ็ดน้ำดองแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อันดับแรกก็ใส่ นี่ครับน้ำ 1.5 ลิตรนะครับ ใส่เกือบเต็มเลยพี่น้องเหลือไว้จักหน่อย ใส่ลงไปเลย หลังจากนั้นใส่น้ำตาลทรายพี่น้องนี่นะครับ2ถ้วยครึ่งนะครับ อันนี้เป็นถ้วย ประมาณถ้วยน้ำจิ้มนะพี่น้อง ถ้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด นะถ้วยที่2ถ้วยที่3ในเครื่องนึงพี่น้อง ต่อไป ใส่เป็น น้ำส้มสายชูพี่น้อง น้ำส้มสายชู1ถ้วย 2ถ้วย 3ถ้วยเด้อพี่น้องน้ำส้มสายชู3ถ้วยน้ำตาล2ถ้วยครึ่ง เกลือพี่น้องเครื่องซ้อน เอา อุปกรณ์ที่เราใส่ลงไปนะพี่น้อง เอาไปตั้งไฟเด้อครับเด้อ บ่ถึงกับเดือดปุดๆเด้อพี่น้องเอาให้มันร้อนน้ำตรงน้ำตาล ละลายเข้ากันนี่ก็พอครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปต้มกันเลยครับ ตั้งไฟเลยพี่น้อง เอาไว้คนให้มันละลายเข้ากันครับ คนส่วนผสม ให้มันละลายเข้ากันให้มัน น้ำตรงน้ำตาลนี่สิให้มันละลายเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากนั้นก็ พักไว้ให้เย็นให้เย็นสนิทเลยเด้อพี่น้องเด้อแล้วเราจะไป ใส่ขวดโหลกันครับ ครับผมตอนนี้ส่วนผสมกันละลายหมดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวก็พักหม้อไว้ครับ ครับผม นี่ครับพี่น้องหลังจากที่แช่ไป ได้ครึ่งชั่วโมงครับพี่น้อง น้ำที่เขียวแบบนี้เลยครับพี่น้องนี่ น้ำเขียวปีเลย บัดนี้เขาก็จะมากรอกลงโหลพี่น้อง เตรียมกรอกลงขวดโหลเลยนะครับเด้อ นี่ครับขวดโหลพี่น้อง ขวดโหลแก้วเฮาที่เฮาสิใส่ดองนะพี่น้องเนาะ มีฝาสองชั้น หลังจากนั้นเฮาก็กรอก ใส่บักลิ้นฟ้าลงไปเลยพี่น้อง เต็มขวดแล้วพี่น้องบาดนี้ หลังจากนี้เขาก็ใส่น้ำดองลงไปครับเทน้ำดองลงไปเลยครับ น้ำดองที่เฮาต้มไว้เย็นสนิทแล้วได้อพี่น้องเด้อ เทลงไปเลยครับ นะครับเทลงไปท่วมเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้น ปิดฝาครับพี่น้อง ปิดฝาไว้ เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง นะครับ ดองไว้ประมาณจัก3 คืนก็กินได้แล้วพี่น้อง หลัง3 คืนก็มาซิมกันได้เลยครับผม ก็ทิ้งไว้ในห้องอุณหภูมิปกติเลยพี่น้องวางไว้น้ำ ในครัวก็ได้หรือ หม่องที่มันบ่ได้มีความ ร้อนอบอ้าวได้พี่น้องเป็นอุณหภูมิปกตินี่ ตั้งไว้ข้างบ้านนี่ก็ได้ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ผ่านมา8-9 มื้อครับนี่ หมากลิ้นฟ้าที่เฮาดองไว้ครับเนี่ย ส่วน กระปุกนี่ได้พี่น้องดองมาตั้งแต่วันที่17 ธันวานะครับเนาะ ส่วนอันนี้เฮามาดอง วันที่28ครับอันนี้28 ธันวาดองกันข้ามปีเลยพี่น้อง นี่ครับสามารถกินได้แล้วครับพี่น้อง รสชาติ กลมกล่อมพี่น้อง ลองเฮ็ด ตามสูตรจารกู้บ้างครับว่า รสชาติมันสิเป็นแบบใดฝากติดตามรับชมนะครับเด้อ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับผม เดี๋ยวมาแนะนำ เทคนิคดีๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอีกครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ